เป็นเคล็ดที่3สิ่งที่คุณควรจะให้ความสำคัญคือฟัน หากคุณเป็นคนที่ต้องการความรักความสัมพันธ์กับผู้อื่นที่ดี คุณควรจะต้องดูแลเอาใจใส่ฟันของคุณ รวมไปถึงแปรงสีฟัน แปรงสีฟันของคุณไม่ควรมีมากกว่าหนึ่งในบ้าน ก็คือไม่ควรมีมากกว่า1ชิ้นในบ้าน การที่คุณมีแปรงสีฟันมากกว่า1อัน มันกำลังบ่งบอกว่าในสมองตัวคุณ คุณได้มองผู้อื่นมากกว่า1คนแน่นอน เพราะฉะนั้นการที่คุณจะมีพลังงานที่โดดเด่น คุณก็ควรจะทำตัวคุณให้โดดเด่นเพียงผู้เดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นเราแนะนำว่านอกจากคุณจะดูแลความสะอาดปากคุณแล้ว หรือฟันคุณแล้ว คุณควรจะมีแปรงสีฟันที่คุณใช้เพียงอันเดียวในบ้านเท่านั้น มันจะทำให้พลังปราณเรื่องนี้ของคุณ ถูกกับเก็บเอาไว้แล้วเบ่งบาน ตามวิชาฮวงจุ้ยระบบเต๋าเหมาซานแน่นอน สวัสดี